มีที่ละสองผลเห็ดโคนเนี่ยมันขึ้นแค่ปีละครั้ง
คน
แล้วมันขึ้นแค่ครั้งครั้งเดียวกอตรงไหนที่มันเคยขึ้น
กูเหนื่อย
มันก็จะไม่ขึ้นแล้ว พี่โจ
กูเหนื่อย
เจอกันไม่ต้องทัก เจอกันไม่ต้องคุย เจอกันเราไม่รู้จักกัน ไม่ต้องทักไม่ต้องคุย
ไม่ ต้องไม่ใส่ใจ
เห็ดโคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่สุด
เกลียดมาก
ไม่ต้องเลยพี่โจ ถ้าเราเจอกันพี่โจไม่ต้องทักวัน วันถือว่าพี่โจเนี่ยไม่เคยรักวันเลย ไม่เคยมีวันอยู่ในหัวใจเลย พี่โจรักใครให้ใครไปก็ไปรักเขาไปอยู่กับเขา เมื่อวานกูก็ไปทำงานแทนทั้งวัน ที่ได้เห็ดโคนแล้วจะคิดถึงกู
เออ
ร้อนก็ร้อน
ชาวบ้านมาเองด้วยวะ
กูไปนั่งเลย เออ ไปชาวบ้านมันดีก็ไปอยู่กับชาวบ้าน ไม่ต้องมาแล้ว สงสารเขาไป สงสารเขาไป แล้วที่โทรมาเนี่ยก็จะขอซื้อไม่ได้มาขอกิน
กูเหนื่อย
แค่นี้นะ เงินทองกูก็จะไม่ตามให้แล้ว ของขายกูก็จะเลิกตาม เราจบกันแค่นี้
โทรโทรโทรแม่คุณ
พี่โจเจอกันไม่ต้องทัก ไม่ไม่ต้องทักเลย ไม่ต้องทัก ไม่ต้องเจอกันเลย เราไม่ต้องรู้จักกัน แค่นี้นะเฮ้อ
ดอก
เลวมาก
เออ
ทำกับใครไม่ทำทำกับเห็ดโคน
เหี้ย
ขึ้น
ห้าหกโลตาย
ขึ้น ขึ้น
โหเป็นเงินเท่าไหร่วะนะ
ขึ้น
แล้วแจกเขาด้วย
โอ้
แถมต้มด้วยมันน่าเคืองตรงนี้แหละ
เออ เออ
คือต้มมาให้เราสักก็จบเนาะ
โอ้โห
แถมได้ตังค์ด้วยเราต้องให้ค่าน้ำมัน
โอ้โห กูก็ต้องซื้อเขาอยู่แล้วกูไม่เคยเอาของเขาฟรีเลย
เออ เออ
จบกันโจ้
เมื่อเช้าแม่ยังพูดอยู่เลย ว่าโอ้พี่โจ้ได้เห็ดเยอะเลยหุยพี่โจ้ต้องเอามาฝากเราแน่ๆเรายังมีความหวัง
จบ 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 จบโจ้กูจะลบชื่อนี้ออกจากใจ
อีดอกต้ม ต้มไปแจกเขาชาวบ้านด้วยว่ะ
เราห่างกันสักพักหนึ่งโจ้
ที่เครื่องอะต้มไปแจกชาวบ้านว่ะ
อื้อหือ
ต้มให้ด้วยอ่ะ
อื้อหือ
เขาไปขายรถเท่าไหร่สี่ร้อยแบบบาน
กูสุดจะบรรยาย อืม
อื้อหือเครื่อง
จบ หมด
อืมความหวังสุดท้ายขนาดยุ่งแทบตายก็ขับรถก็แทบตายกูกูยังมีเวลาโทร
แม่ ง กูไปงานให้อีก อืม แล้วกูจะต้องไปซื้อหวยด้วยเนี่ย
อืม พี่โจพลาดแล้ว
เรื่องของเรื่อง
อย่าอย่าลมณ์เสียเดี๋ยวหวยเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกซิป้าวันป้าหายบอกป้าวันก่อนป้าวันแต่คนดี
นี่ ป้าวาน
ไม่งั้นจะฆ่าฉันตายเราไม่ได้คบกันเลยนะ กูไม่มีงานไม่มีการทำ
ป้าวานเนี่ย เมื่อวานรับปากป้าวานไว้ว่าจะเอาเห็ดไปให้ ก็นี่จะเอาไปให้แล้วนะตามเป็นคนน่ะ
เออ เออ
คำพูดคือคำพูด เอาไปให้แล้วนะแต่ไม่ได้บอกนะ
เออ
<laughs> ว่าจะให้เท่าไหร่
<laughs>
อาจจะให้สัก
นี่ก็พยายามหาอยู่นี่สดๆเลยนะ
ต้น นี่ดูดิ ก้านนี้แข็งนะป้าวาน
ใหญ่ๆมากเลย
ล้างนะ แล้วเอาโคนออกเนี่ยนะ เสียบไม้ปิ้งนะป้าวานเอ้ยอร่อยกว่าต้มอีกจะบอกให้นี่
เออยายแหวดมันจะมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะให้แหวดไปให้คนปลาไปหา
นี่ นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ธรรมชาติเห็นไหมเราต้องอยู่กับธรรมชาติ เห็นไหมดูนี่ เห็นไหมเยอะมากนี่นี่เห็นไหมฮะ
พอได้อยู่นะ ให้พระพันปีก่อนนะ ให้แม่หนูด้วย
ได้เลยเนี่ยดูดิ
บอกปองประหายด้วยสิแม่ฉันอะ
ไม่มีอะไรจะให้ป้าไฮาย
บอกบอกประหายด้วย
ของฝากจากแก่งกระจาน <laughs> เนี่ยหากันเนี่ยป้าไฮายเห็นไรมะละกอไหมเนี่ยเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย จะเอาก็บอกนะ จะเอาก็ inbox มา เดี๋ยวเอาไปให้
จะขโมยมาใช่ไหม
ใช่
พี่โจจ๋า น้องได้เห็ดแล้วนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอให้พี่โจเจริญรุ่งเรืองนะคะอุ๊ยแม่งเอ้ย เสียงเปลี่ยนเลยพอได้เห็ด ที่วันก่อนละด่ามันจะตาย นี่แหละคนเรา เขาเรียกว่าพริกริ้นค่ะพริกริ้น อืมเลว ใครอะคะ ก็กูนี่แหละค่ะ อืมเห็ดโคนจากแก่งกระจาน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ เรียบร้อย ดับไฟ อ่า ดูพักโบกอมต่อได้